จะบอกทุกคนว่าการที่เราแบ่งเวลาหันมาปฏิบัติหันมาทำสมาธิ หันมาปรับจิตตัวเราเองหันมาเพ่งมองดูใจเราในขณะที่เรามอง ในขณะที่เรานั่งหลับตาเราจะพิจารณาว่าความสุขแท้จริงคืออะไรความสุขแท้จริงเราเป็นบ้านไหมบ้านหลังใหญ่ไหม บ้านจะใหญ่แค่ไหนเราก็นอนนิดเดียวเนาะรถไหมรถคันใหญ่คันโตใหญ่แค่ไหนมันก็ไปถึงเป้าหมายเดียวกันแต่ถ้าเกิดเรายึดที่วัตถุสิ่งของเราก็จะทุกข์ รถซื้อหรูมาเราก็กลัวหายเป็นทุกข์อีก นะ บ้านหลังใหญ่ก็กลัวขโมยเข้าอีก แต่ถ้าเกิดเราปลงแล้วเราวางเราเข้าใจในสัจธรรมว่า เมื่อเรากินเจเมื่อเรากินแบบมังสวิรัติเราลดละความอยากเราไม่อยากกินเนื้อสัตว์ เราจะเว้นทุกวันพระกับวันเกิด และเมื่อเราละเว้นแล้ว พลังตรงนี้พลังจิตเราที่เรามีศรัทธาเรามีความเชื่อว่าเรากินเจแล้วสุขภาพเราจะดี สุขภาพเราก็จะดีจริงๆและกินเจแล้วเราจะได้บุญเราก็จะได้พลังบุญตรงนี้จริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราทำความดีอะไรก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่เราทำเช่นการนั่งสมาธิวันนี้เราได้ทำสมาธิเพื่อบูชาความดีเราจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนเรามีความเชื่ออย่างนั้นและให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราได้มารับบารมีจากพระมารดาจากกายสังขารอาจารย์แม่ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีที่นี่ให้บารมีเราแล้วเรามีความเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอุปสรรคใดๆที่มีจะคลี่คลายได้นี่คือพลังความเชื่อและพลังจิตที่เรามีความเชื่อมั่นที่เราศรัทธา ต่อองค์เทพเทวาเทวี และเราจะได้รับพรตรงนั้นจริงๆแต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อเรามีความสงสัยเรามีความลังเล เรามีความ กังวลว่าเอ๊ะจะทำไปทำไม จะปฏิบัติไปทำไมเสียเวลาเปล่า เท่ากับเรามีความไม่เข้าใจและมีจิตที่เรียกว่าเป็นอกุศล จะมาขอพรอย่างเดียวและไม่รู้จักการปฏิบัติไม่รู้จักการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ ยังมาทำบุญหยอดตู้ทำบุญค่าน้ำค่าไฟทำบุญด้วยศรัทธาของเราอะไรก็แล้วแต่การให้ทาน การให้เงินคือทานเท่านั้นนะการมีศีลการภาวนาสำคัญนะเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องรู้จักการปฏิบัติอยู่ในทานศีลภาวนาให้ครบ และจะพบ ความสุขที่แท้จริงได้และองค์นายองค์เทพก็จะสามารถมีพลังมีฤทธิ์มีอานุภาพที่จะพาให้เราประสบความสำเร็จและ นึกถึง ขอพรอะไรก็จะได้อย่างอัศจรรย์นะลูกนะสาธุให้ได้ปฏิบัติบูชา ทานศีลภาวนา ขอน้อมบูชาพระพุทธองค์ ขอถวายบูชาพระมารดาพระบิดาทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้ด้วยศรัทธาและขอตั้งจิตแผ่บุญนี้ให้กับ พ่อแม่ ญาติพี่น้องเจ้านายลูกน้อง บุตรบริวารที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ได้รับบุญนี้ไปด้วยกัน และขอตั้งจิต อุทิศบุญนี้ให้แก่ เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงข้าพเจ้าแล้วที่มา ปิดกั้น ทำให้ข้าพเจ้าชีวิตติดขัด จงรับบุญกุศลนี้ นับบัดนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงแล้วก็ดียังไม่ถึงก็ดี ให้ได้รับบุญแห่งทานศีลภาวนานี้ข้าพเจ้าขอชำระหนี้กรรม ที่เคยสร้างบาปกรรมไว้ ให้ท่านทั้งหลายจงรับนับบัดนี้ และเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้า ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม นำพาชีวิตให้ข้าพเจ้า มีความสุขความสำเร็จด้วยบุญแห่งทานศีลภาวนานี้เทอญสาธุสาธุสาธุหายใจเข้าลึกๆหายใจยาว ข้าพเจ้า จิตวิญญาณดวงนี้ หากเคยอาฆาตพยาบาท โกรธเคืองผู้ใด ที่จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีในชาตินี้ก็ดี ชาติก่อนๆก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิให้อภัยยกโทษ ปลดโทษ ไม่ขอจองเวรไม่ขอจองกรรมไม่ว่าจะทำร้ายข้าพเจ้าโกงเงินข้าพเจ้า หรือ นินทาว่าร้าย สิ่งใดๆที่ทำให้ข้าพเจ้าขุ่นข้องหมองใจ ในวันนี้ข้าพเจ้า ขออโหสิ ยกถวายเป็นบุญแห่งการให้อภัยทาน บุญกุศลนี้ ประกอบกับบุญแห่งทานศีลภาวนาและการให้อภัยทาน ขอเป็นพลังบุญ หนุนนำให้ชีวิตข้าพเจ้ามีความสุขมีความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยบารมีแห่งพระมารดาทวยเทพเทวาณที่แห่งนี้เสริมส่งให้แก่ข้าพเจ้าที่ชื่อ ด้วยเถิด นับบัดนี้ข้าพเจ้าขอเปิดจิต เปิดใจ ในการ รับบุญบารมีเสริมส่งให้ชีวิตข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ จากนี้ไป ข้าพเจ้ามีความเชื่อ
ความเชื่อ
มีความศรัทธา
มีความศรัทธา
ต่อบารมี มหาเทพมหาเทวี ต่อพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี ณ ที่แห่งนี้
ที่
ช่วยฉุดดึงข้าพเจ้า ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น จากนี้ไป
จากนี้ไป
สาธุ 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 หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวผ่อนคลาย ค่อยๆเอามือลง
โล่ง
เบาเลยใช่ไหม
ใช่
รู้สึกดีขึ้นเลย และตั้ง
ความรู้สึกอึดอัดมันหาย
ใช่ไหม เมื่อกี้พอเปิดองค์แล้ว แล้วก็พอมานั่งสมาธิ มันเบากว่าเดิมอีกใช่ไหม เปิดองค์ก็โล่งละ แต่นั้นเป็นโล่งแบบแรงๆ ถูกปะ แต่พอนั่งสมาธิแล้วสงบ แล้วก็เบา แล้วรู้สึกได้รับพลังบวกไหม พลังดีๆ แล้วเชื่อไหมว่าเราจะดีขึ้น พอได้นั่งแล้วเชื่อไหม เชื่อนะ เป็นยังไงนั่งวันนี้
เบาค่ะโล่งขึ้นแม่
มีอาการยังไง
รู้สึกว่ามันผ่อนคลายอ่ะมันโล่งขึ้นมันเบาแบบเบา
มีพลังในตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าวันนี้เราได้มารับพลังดีๆ แล้วกลับไปจะดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแม่
เชื่อไหม ถ้าเชื่อจะได้
ใช่
ต้องมีพลังนะ อันนี้เติมพลังให้แล้วนะ เติมพลังแล้วเราต้องเชื่อ
เพราะว่าหนูตามหาแม่มานานแล้วหลายปีนะ <chuckles> แล้วหนูมานี่หนูน้ำตาไหลเลยหนูดีใจ <chuckles> ค่ะ
เหรอ เหรอ
โล่งเบา
เบาไหม มีพลังเนาะ เชื่อนะ ว่าเราจะได้สิ่งดีๆ และเมื่อสักครู่พระมารดาบอกว่าจะมีโชคด้วย ให้เชื่อมั่นนะ ให้สำเร็จนะ เพราะฉะนั้นแล้ววาจาสิทธิ์ที่พระมารดาพูดผ่านอาจารย์แม่ไป อะไรที่เราจะได้ ก็ได้ แต่จะช้าหรือเร็วอยู่ที่ตัวเรานะ บางทีเราเอื่อย เราไม่ปฏิบัติแล้วเราไม่เชื่อ เราลังเลก็ช้านะ เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจนะ นะ สาธุนะ โชคดีลูกนะ
<chuckles> รู้สึกได้ มัน เหมือนสัมผัสทางปลายนิ้ว
ปกติก็คือนั่งสมาธิอยู่แล้ว แต่พอมาวันนี้ ก็มีความตั้งใจนะ อาจารย์แม่ชื่นชมนะว่ามีความตั้งใจแล้วก็ ตั้งใจในการปฏิบัติอะ ได้พลังไหม พลังดีๆได้ไหม
ครับ
ได้เนาะ สาธุ ได้ด้วยไหม ได้รับพลัง ได้รับมิติที่ดีก็ขอให้ได้รับพรจากพระองค์นะ สาธุ สาธุ